มึงอ่านเป็นไหม
มันเป็นภาษาเวียดนามพ่อ
อ่านว่า
หมดแห ฟ้าฝนดำเทา อีเหมยขีดดอกด้อย
มันจะเคยรู้เรื่องนี่หากิน
สอนสิงอ่านดีกว่า
อ่ะ
ถ้าอ่านไม่ถูกตีซะแท้
เจ้านักสอนที่อยู่บนพื้นทรายอยากจะรู้ความหมายเสียจริงคงมีอะไร สอนเสียง จะอ่านดู
หญิงสอนสิงห์ มาข่าวที่พวกเจ้าลุมจะจับอยู่นั้นแท้ที่จริงแล้วก็คือพระพี่นางชบา ที่ถูกสาปอยู่ในคาบม้าขาวเพราะสามีไปมีเมียใหม่ ทำให้ต้องคำสาปหากแม้สอนสิงห์ต้องการจะช่วยพระพี่นาง ให้หายจากร่างของม้าขาวมาเป็นมนุษย์ได้ดังเดิมแล้วก็จะต้องเดินทางไปที่เขา300ยอดไปหาพานทองจากผู้ทรงศีลเอาไปลองเลือดนางเมียน้อยที่ชื่อแสงโสมหากได้เลือดใส่พานทองเอามาฉลมร่างม้าขาวม้าขาวก็จะกลับกลายมาเป็น มนุษย์ได้ดั่งเดิมช่วยพระพี่นางด้วย
พระพี่นางชบา
อ้าว
โอ้ พระพี่นางชบา
ไหนพระพี่นางชบา
สบายอยู่ไหน
อยู่ไหน
พระพี่นางชบา
ไหน
นี่
ก็ให้อ่านหนังสือทำไมเรียกชื่อชบา
พี่สามคนรู้ไหม
ทำไม
ม้าขาวตัวเมื่อกี้คือพระพี่นางชบา
อะไรนะ
ม้าขาวตัวเมื่อกี้คือพระพี่นางชบา
ฮั่น
อะไรฮั่น
อะไรเนี่ย
กูนึกแล้ว
นึกอะไร
กูว่า จะอ่านอย่างนี้เด็
ไม่ต้องอ่านแล้วแม่งก็รู้ ตีแม่งหายเข่าไอ้ที่พ่อ
มึงอ่านไม่ออก
แล้วเขาเขียนไว้ว่าไง
คือว่าพระพี่นางชบาเนี่ยถูกสาปเป็นม้าขาว
ถูกฉาบ
สาบฉาบพวกก่อสร้าง
โอ้พูดไม่ชัดเนาะ
ถูกสาปเป็นม้าขาวสาเหตุก็มาจากผัวมีเมียน้อย
ผัวมีเมียน้อยเลยโดนฉาบ
ใช่
โอ้ยไม่จริงไม่เหมือนคนข้าบ้านกูหรอก
ทำไม
ผัวมีเมียน้อยเมียหลวงก็แต่งแข่งมึงเลยไอ้เมียน้อยเขางามอยู่แล้วเนาะพอเมียหลวงไม่เคยแต่งพอแต่งเลยดูยากแท้ <laughs> คิ้วตกมาอยู่หางตา
เราไม่รู้เราไม่ใช่แนวเจ้าชู้
พอเหือออกหายไปข้างนึง
นี่พี่แต่มีหนทางแก้ไข
ทางไหน
คือว่าจะต้องเดินทางไปที่เขา300ยอด
ไม่ไปเขาสามรูยอดหรือ
300ยอด
โอ้ยเยอะ
สามรูยอดมันอยู่กันไหนก็เหงื่อเลยเอาซะ
โอ้ย
ฟาบาทยอดเดียวเนี่ยเราพอคืนแต่ไอ้สองตัวนี่มันจะขึ้นยอดไหวไหมเนี่ย
กูไปไหวไว้ใจพอขาเคจะไปไหวไหม
ไหวอยู่แล้ว
จะต้องเดินทางไปที่เขา300ยอดตามหาผู้ทรงศีลนำพานทองมาใส่เลือดของนางเมน้อยชื่อว่าแสงโสม
แต่ว่า
จากนั้นเนี่ยนำเลือดเนี่ยไปเทราดร่างม้าขาวของพระพี่นางชบาก็จะหายจากการถูกสาป
เลือด
มันจะช่วยได้จริงๆหรือเปล่า
ช่วยได้
เลือดนี่เราเอามาจากไหนนะ
มาเลือกเมน้อย
จะ เมียน้อย
เมียน้อย
เอาจะไปเอาทำไมก็เมียน้อย ลาบเลือดกระโทกอย่างอร่อย
นั่นของเมียหลวงครับว่าของเมียหลวง
ไม่จะต้องของเมียน้อย
ต้องเอาของเมียน้อย
ช่วยได้
ไปทำไงช่วยสบายช่วยถึงที่สุดไป
ไปพี่เดินทางไปที่เขา300 ยอด
ณที่เขา300 ยอด
พบกับผู้วิเศษ
จะกล่าวถึงองค์ฤาษีศิลป์ข้าวปลาไม่กินกินกันแต่แก่ เวลากิน มันก็ดีแต่เวลาขี้แสบแสบ โอ้ยหนุ่มกูไปไหนเมื่อ แม่ มาหาที่ตายอยู่ตรงไหนมันตกมาในไข่เหี้ย เขาถ่วงไว้เชื่อต้องมันเบา โอ้ยตอนนี้ ผู้บำเพ็ญพจน์แล้วตอนนี้ต้องสงบเสงี่ยม
เอาแล้วท่านผู้ชม
เราผู้บำเพ็ญพจน์ผู้ถือศีลเราจะไม่ตาลอกแลก
ขอบคุณรางวัลน้ำใจมอบให้ฮะ
อาตมา เอา
จากผู้ทรงศีลหรือมันนอนอยู่บ้าน
หาไหน ที่มาหาอะไรของกันรุดอันนั้นไม่ได้ตั้งใจหามันรุดมันไม่เก่ามันไม่แน่น ปกติผ่านทองเนี่ยเอ้ยผ่านทองฤาษีหาย จ้าก็ใครชุกผ่านทองหนีต้องใส่ซุ้มเอาไปไหวครูแท้ๆหรือไปขอคุณครูไม่รู้ ใส่เอาไปนี่กันเถอะ ผ่านทองขาว จัดระเบียบสังคมกัน เหมือนปีนซ้ายปีนขวาโอ้ยหากูทำสารพัดมาสู้เอา หนูที่มีความสุข เดี๋ยวมาเป็นพจน์กัน พุทธัง กะละมังกะทางปีน ธัมมังสรณังกถางปี สังฆัง อาตมาโดดข้ามธงไม่ได้คนนี้คันที
เป็นบทสวดของโรฮิงญาท่านผู้ชม
คือร่างทรงของดาวโป ดาวเลยนะ ดาวพลูโต กำลังดังตอนนี้อาตมาอีกสักครู่เดี๋ยวจานบินจะมา อาจารย์ต้องคอยหลบ
พูดเถอะตำรวจกำลังมาคนคุก
ท่องไปเถอะท่องได้ก็ไม่พ้นคุก
ระวังเด้อ
นี่มันมาหลายร้อยยอดแล้วนะ มันจะมีจริงหรือเปล่าเนี่ยนะ
นี่เรามาหาเขาก็ลูก
กลับไปลองเข้าไปดูที่ไป
ไปดูดู
เอ้ยตามก็ไม่รักษากันเลย แนวตูดยึดกัน
มวยเจ้า
ก็ไม่ได้
นางหัวเหลืองเป็นลูกอีเลี้ยง
เฮ้ยตัวอะไรนั่งยัดหาลูกหัวงอกกินตัวอะไรเฮ้ย
หนุมานอาทมนกระบี่วานอน พักผ่อนกายาออก หนุมานหนุมวยเอามือเกา
ผู้วิเศษยัดหาหนวดอีนุนก็ไปละ
พ่อยืนถ่ายรูปด้วยครับพ่อ
หนึ่งสองสามแก่ยิ้มเลยแม่ จะได้งามเท่ากันคุณครับ
ขอให้ได้ ไอ้ป้องมาเร็วๆเขาแจกรางวัล
หมวกยืนเจ็บขาอยู่
แม่จ๋า
แม่จะมองเห็นฤาษีไหมนะ
แม่ขอจักร้อยเด้อหนูไปส่งแม่งานที่แล้วนะ
เอา
ต้องค่าน้ำมันด้วย
แม่ ฉันขอแลกสักร้อยครับ
เท่านี้ก็เอาเถอะ มันไม่สุกเดี๋ยวต้มเอาก็ได้ดอกอีก
ขอบคุณ นี่แม่มาจากในเมืองเลยนะฮะ
เมืองไหน
โคราชมา
แต่พ่อแม่พูดดัง
แต่รถตุ๊ก
ไอ้เขียว ลองเข้าไปดูไปว่าใครนั่งอยู่
กำลังดูหนุ่มสาวเขาคุยกัน
ไหม
เดี๋ยวเขาไปดูก่อน
เอาไป
สวดมนต์ต่อและบำเพ็ญพจน์ต้องอยู่ในส
โอ้โห อ้าวอันนี้มันคือเจ้ากูแท้
โคตรแม่
ดูปาก
โคตรแม่
ไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ
มันด่าโคตรแม่กูเนาะ เดี๋ยวก่อนพวกคุณ ไม่มีปัญญาหายาทานนี่มาอยู่ตำรู ทำไมเป็นอย่างนี้
อ้าวมายังไงล่ะพ่อหนุ่มรูปหล่ออ้วนท้วนสมบูรณ์นะพวกคุณเอ้ย
แม่ดูแม่งเลย โอ้สตัง
แบงค์พันทำไมมันน้อยลงเดี๋ยวนี้
อ๋อเขาประหยัดกระดาษ
ขอบคุณพี่ใหญ่นี่คนดีมีแต่น้ำใจ
เหลืองเหลือง ยกมาเป็นระเบิดตึงหึ่งออกมา
ขอบคุณพี่เด้อแม่ไห่ลิเกนี่ จ้ะทำไมตาแกแดงแหก
มันเมื่อยังขอจกมึงก็ไร
ง่วงง่วงหิวนอน
นี่โอ้อยู่ได้อยู่จะมอนี่แหละ
ลองดูที่ไอ้เหี่ยวว่าใคร
เดี๋ยวก่อน เนี่ยมาอยู่อย่างนี้นี่พวกคุณ โอ้โหอยากจะมาขอความช่วยเหลือสักหน่อย
เจ้ามีอะไรต้องการให้เราช่วยเหลือเช่นนั้นหรือ
คืออยากได้ผานทองไปลองเลือดนางเมียน้อย
จะเอาไปลองเลือดของเมียน้อย
ใช่
อันของดีมีค่าราคายิ่ง ยื่นให้กับลิงลิงจะรู้ราคาหรือ
ว่าไงวะ
มันว่าอันของดีมีค่า ยื่นให้ลิงลิงจะรู้ราคาหรือ
จักตัวไหนเป็นตัวไหนเนาะเดี๋ยวกูลองขอเอง
ลองดูดู
ทันทีเคารพ แต่ยังไม่นับถือ
ทำไมว่างั้น
<laughs> ถ้าหากว่าท่านเป็นผู้วิเศษจริงแล้วก็ สิ่งของที่อยู่กับท่านน่ะ เราขอเถิดมีธุระต้องการจะใช้ขอให้เราเถิด
เจ้าต้องการพานทองนี้
ใช่
เอาไปทำอะไรหรือ
ต้องการช่วยคนคนหนึ่งจะฆ่าอีนางเมียน้อยที่ชื่อแสนโสมเอาเลือดมันใส่พานทอง
คนขอคือคนอยากได้ แต่ย่อมขัดใจผู้ถูกขอ
แต่ท่านก็อย่าลืมนะคนขอก็คือคนอยากได้คนไม่ให้ก็คือคนหนามึนนะ
ตาเหลือกโปโลเลย
เฮ้ยทำไมอยู่จ่าโปโลเลย
เดี๋ยวลองฉันเบิ่งดู
ตาสวย
ลองดู
มึงลองดูไอ้ป้อ นะ
พระคุณแม่ล้ำฟ้ามหาสมุทร
มันเกี่ยวอะไรกัน
พระคุณแม่สูงสุดมหาศาล
เนี่ย
อ่ะดูแม่จะต่อกูยังไง
เพราะคุณ <laughs> ซ้ำ เหนือขนาด
เหนือขนาดใครเขานะ
ไอ้สันดานมาขออะไรกูไม่เข้าใจเลย
สอนสิงห์ไปขอเองไป
มันบอกไม่เข้าใจเลยว่า
สวัสดีครับท่านผู้ทรงศีล คือว่าพวกเราทั้งหมด4คนเนี่ย เดินทางไปที่เขาสามร้อยยอด
แย่ง
ต้องการพานทองของท่านเพื่อช่วยเหลือคน แต่ใส่เลือดของนางเมน้อยชื่อว่าแสงโสม ท่านผู้ทรงศีลให้พานทองพวกเรา4คนกลับไปเถอะนะครับ
เมื่อเจ้ามามีอะไรมากับเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกจะไหนเมื่อเจ้ามามือเปล่าเจ้าจะเอาอะไร จงกลับไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา
พลัวหายจนเกิน
ไอ้นั่นก็ไปฟันเปียดเอาใกล้แท้
พี่
เรามาบำเพ็ญพจน์
เขาไม่เห็นให้อ่ะ
สิ่งที่เราต้องการนั้นคือความสงบในเมื่อสถานที่แห่งนี้ไร้ซึ่งความสงบเห็นทีผู้ทรงศีลจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้ต้องย้ายที่บำเพ็ญพจน์สมัย การเป็นผู้ทรงศีลนั้นเป็นผู้วิเศษเหาะเหินเดินอากาศ
ไม่เว้ย
การไปในครั้งนี้เราจะไม่เดินไป
ไม่เว้ย จะเหาะไปวะ
เรา จะเหาะไปแบบผู้ทรงศีล
เหาะได้ไหม นั่น
แต่เราเหาะสูงเราก็ที่ยืนเราจะเหาะ
โอ้ ว่าไงผู้วิเศษเหาะเลีย
เหาะสูง
เหาะ
เพราะสูงกว่าตก
<laughs> หนาเยอะๆคอ
เราเคยเห็นเครื่องบินตกแล้วเราก็กลัวจะเป็นเช่นนั้นเราไม่อยากออกข่าวเราก็เลยจะเหาะไปที่เลี่ยน
เหาะไปไหนเยอะๆคอ
และแล้วผู้วิเศษจึงเหาะ
ก็
มโนรามโนรา ผู้ทรงศีลไปแล้วเฮ้ย
ไปเลยเหาะไปเลยเฮ้ย เหาะ
เหาะท่าสวยแท้ๆเลย
เฮ้ยตาม
ตามดีกว่าพี่
และแล้วผู้วิเศษจึงเหาะหนี เขาจะหนีไปไหนท่านผู้ชมที่เคารพตอนนี้หนีเหาะลอยแล้วลอยเลี่ยบินไปเลยไม่กล้าเหาะสูง และแล้วเขาก็เหาะลอยวนไปวนมา เหมือนจะหลงทาง จะไปทางไหน สงสัยจะเหาะหลงทางไปแล้วเลี้ยวผิด ใครเห็นกูด่า
แม่ลอยเหาะมา ลอยเหาะมาเพราะมันปล่อยเป็ดเลย
เหาะยังไงลอยตีนแซะไปนู่น
โอ้ยผู้ทรงศีลเหาะจนปวดขา
สอนสิง
เดี๋ยวเราไปขออีกรอบหนึ่งแล้วกันพี่
ถ้าไม่ให้ฟันเอาเลยนะ
ลองไป
จะแน่ขนาดไหนวิเศษเนี่ย
ท่านผู้ทรงศีลครับ คือพวกเราสี่คนเนี่ยต้องการพานทองของท่านไปช่วยเหลือคนจริงๆท่านผู้ทรงศีลให้พานทองพวกเรากลับไปเถอะนะครับ
เจ้ายังไม่เลิกล้มความพยายามอย่างนั้นหรือพนมกลับไปซะเถิดพานทองของฉันมันเป็นของวิเศษไม่สามารถให้กับพ่อหนุ่มเอาไปลงเลือดผู้อื่นได้มันจะเป็นมลทินติดพานของฉันผู้ทรงศีลกับเถิดพนม
เราไม่กลับ ท่านผู้ทรงศีล เราพูดดีด้วยแล้วนะได้ ในเมื่อพูดดีๆด้วยไม่ได้แล้วก็
เอาเลย ฟันเลย
ถ้าฉะนั้นตายแล้วเถอะ
เอาได้
หยุดได้หนุ่ม
ว้าเฮ้ยหนี
<laughs> อันที่จริงฉันไม่อยากจะทำร้ายพ่อหนุ่มแม้แต่น้อยนิดแต่พ่อหนุ่มคิดจะเอาชีวิตเราเราต้องใช้ไม้เท้าของเราพิเศษนี้ใช้โคนชี้ที่ร่างของพ่อหนุ่มทำให้พ่อหนุ่มนั้นร่างกายแข็งเป็นหินร่างของเจ้าสมควรอยู่ที่สมควรที่จะอยู่โอ้เพียง
เป็นเรื่องแล้วครับท่านผู้ชมณเวลานี้นะครับ
เราคือผู้วิเศษ
ราชโอรสนะครับถูกสาปให้กลายเป็นหิน
โคนชี้ตายปลายชี้เป็นในเมื่อมีของวิเศษขนาดนี้แล้วเราต้องใช้เป็นประโยชน์เอาปลายชี้ซะหน่อยเฮ้ยสงสัยไม้นี้จะใช้ได้แต่คนอื่นใช้กับเจ้าของไม่ฟื้นเลยย้ายที่บำเพ็ญพจน์ใหม่
ตายแน่ๆ
ว้าย เออ ไปไหนไม่ทัน
อยากเข้ามาแล้วกูเตะใช่ไหม
โอ้ยพี่เหี่ยว
เรียกทำไม
อะไร
อุ้ย ลูกหมอ
รอได้ไปทำไมล่ะ
นี่
เฮ้ยทำไมหอมกาแฟ
เปลี่ยน
กำลังกินอยู่นู่น
หัวหน้ากำลัง
มาไงเนี่ยอีดาวลาย
เอ้ามาไงพี่สามคนเนี่ยนะ
ทำไม
นี่ตัดสินใจใหม่แล้วใช่ไหมล่ะจะเป็นผัวฉัน
โอ้ย
โอ้ยกูไม่มีเวลาประวะกับมึงหรอก
เอ้าทำไมล่ะ
กูกำลังหนีตายกันมา
หนีตายมา
โอ้
หนีตายอะไรอ่ะ
ตอนเนี้ยกูเจอไอ้ผู้วิเศษมันชี้สอนสิงห์ตายกลายเป็นหินแล้ว
นี่หินยาวใจ
ตายกลายเป็นหินโดยเฉพาะพวกกูก็เป็นทหารกลับเมืองไม่ได้เพราะว่าพ่อเทียนกำลังสันเนี่ยฆ่ากูตายแน่นอน
ถ้าเป็นหิน พี่กำลังสัน
ทำไมก็ตาสวดผู้ลูก
มึงรู้จักเลย
อ๋อเปล่าก็ตกใจว่ารู้ว่าเจ้าไง
รู้จักไปนี่
จริง
ก็จริงๆอะสิ
จริงๆ
แล้วมาเล่าให้ฉันฟังทำไมเนี่ย
ก็เดี๋ยวความคิดกูแป๊บมึงได้
คิดยังไง
กูถูกตัวมันคันใช่ไหมล่ะ
แล้วยังไง
มึงช่วยกูทีเถอะ
ช่วยอะไร
ไปกอดไอ้ผู้วิเศษให้มันคันตุ๊กเขาให้กูทีวะ
โอ้ โอ้ฉันจะมีฤทธิ์เด็ดขนาดนั้นเลยเหรอ
จะ เอาถูกตัวคันแล้วกูจะได้เอาไม้เท้ามาช่วยสอนสิง
ช่วยสอนสิงเหรอ
ช่วยทีเถอะถ้ามึงช่วยได้กูจะให้สองคนเป็นผัวไม่
โอ้ย เป็นแนวมัน
ช่วยทีช่วยที
สามคนเลยได้ไหมล่ะ
ได้
ได้ใช่ไหม ได้ฉันจะไปช่วยแต่ว่าเดี๋ยวก่อนแป๊บ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวฉันมา
กูไปไหน
จะ
มึงอย่าไปบอกมันเด้อกูจะต้มแม่งคัก
ไอ้ต้มไม่เท่าไหร่แกให้ฉันสองคนเป็นผัวมันเนี่ย
อีคนบ้าคนป่ามึงจะรู้อะไรเราต้ม
นู่น เอาหน้า
ต้มอะไรต้มอะไรใคร
ใหญ่ขนาดนี้กูจีต้มไม่ไหว
แหมชบุญ
จะเอากระทะไหนต้ม
ไม่ได้ยินเนาะ
นี่
นี่
ไปเอาอะไรมา
สามคนเนี่ยอยากให้ฉันไปช่วยสอนสิ่งใช่ไหมล่ะพี่ทั้งสามคนเนี่ยจะต้องทำสัญญากับฉันก่อน
ต้องทำสัญญา
ต้องทำสัญญาว่า
โอ้ยไอเรื่อง
ถ้าฉันเนี่ยนะดาวไลน์เนี่ยไปช่วยสอนสิงสำเร็จแล้วก็พี่สามคนเนี่ยจะต้องเป็นผัวฉัน
โอ้ยเรื่องแค่นี้ต้องทำสัญญากูไปเอาเงินธกสไม่เห็นต้องทำสัญญา
เอาแล้วพี่ทำยังไง
แล้วเอาไง
เอาทะเบียนรถไปไว้
นั่นแหละตัวไล่
โอ้โหนั่นแหละอันเดียวกันเหมือนกันเหมือนกับโฉนดเลย มา ทำสัญญา
เอามึงเขียน
นี่
เออ
ร่างสัญญามา
เดี๋ยวฉันเขียนก่อน
ถือสมุดเหมือนเมียไอ้โหด ฉันไม่มีสมุดมาด้วย
ฟังนะสามคนฟังให้ดีว่าฉันจะเขียนว่ายังไง
เออ
ฉันดาวลาย จะไปช่วยสอนสิ่งในครั้งนี้หากแม้ว่าฉันช่วยสำเร็จแล้วล่ะก็ ฉันดาวลายคนนี้จะขอแต่งงานกับตระกูลเทพณรังสรรค์คนใดคนหนึ่ง
นี่
ลงชื่อดาวราย
จะรับแนวเก้าเลย
อ่ะ
ลำไฟสูง
ขนาดพวกทหารยังวิ่งแต่ตื่น
ทำไม
โอ้ยกูไม่เอาเราถ้าเกี่ยวกับเจ้าจะให้กูทำไม
อ๋อไม่ก็ให้เซ็นสัญญาไง
โอ้ยกูไม่เอาเรื่องเจ้ากูไม่เอา
โอ้ เออ
มันไม่เซ็นเหรอ
เออ
พี่ก็ไม่เซ็น
เออ
พี่ก็ไม่เซ็น
เออ
อ่ะไม่เซ็นก็ไม่ว่าถ้าไม่เซ็นฉันก็ไม่ช่วยให้กลับถ้ำฉันก็ได้
เฮ้ย กูจะเซ็นเดี๋ยวนี้เลยดิ
เหรอ
เออนะ
อ่ะถ้างั้นเซ็น
เซ็นตรงไหน
เซ็นตัวใหญ่ๆด้วยก็ในเนี่ยเขามีบรรทัดให้เขียนอยู่
หนีบอลเซ็น
เฮ้ยแค่เซ็นเฉยๆ เขาเป็นเด็กน้อยทำการบ้าน
เหมือนสอนลูกเรียนนะเหมือนสอนในมืดเขียนน่ะ
เหมือนไข่มุก เหมือนไข่มุกที่บ้านเลย
ดูมันเขียนก่อน
โอ้ยจังไรใหญ่
หอหีบบวกสระอีอย่างไร
ชื่อใครอ่ะ ชื่อแม่แกเหรอ
ไหน
มึง
ไหนก็กูไม่ต้องมาปากกาแล้ว
ทำไม
มาฉันบ้าง
โอ้โห
ไอ้นี่แจ๊โป้
แจ็คโก้
อันฉันจะเขียนเด้อ
ว่า
0 6 5 50 คูณ 50
เอาเป็นอันว่านี่เอามึงเก็บไว้ก็ได้เอา
ใช่ฉันจะเก็บเอาไว้ไปฉันไปช่วย
ไปงั้นรีบไปช่วย
อ้าว
อย่าลืมนะแม่บอกครั้งเดียวสามตัวเมื่อกี้
พวกเราค่อยๆย่อง นี่เขตมันนอนอยู่แถวนี้เลยเด้อ
ระวังนะมันลุกมา
นั่น
บำเพ็ญพจน์มานานเท่าไหร่มันก็มีความปวดเมื่อย
ยังถึงยัง
ดูไปดูมาคือนกหัวงอกหิวนอนเฮ้
ไหน
เอาหาวหาวคือเต่า
เฮ้ย
เฮ้ยระวังมัน
เฮ้ยระวัง แม่หมูจะมาใส่
ไม้วิเศษก็โอ้โอ้โอ้ไม่ไหว
โดนคนเหี่ยวตายทีเถอะ
พักผ่อนดีกว่า
จ้ะ
แต่ฤาษี
จักลือไหน
แกเห็นเป็นอะไร ฮะ เห็นเป็นอะไร
สงสัย010
เป็นฤาษีแต่เอาผ้าห่มหมามาคลุม
คือหมาหนังครับ
ไหนยังไงเนี่ย
คือหมาลำแพงอย่างนั้น
นั่นเอาแบบไหนมึงลองบอก
มันอะไม้ที่อยู่กับมันอะไม้วิเศษไปเอาไม้ที่
นั่นดิ ไปเอาดู
ไม้อันไหนอ่ะ
อันน่ะที่มันหนุนอยู่นั่นน่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยไอ้
อุ้ย
มึงดูไอ้นั่นจังไรเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าวิเศษคักแท้ๆเลย
มันไม้มันหรือของมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนไอ้ไม้ที่จะให้ไปเอาเนี่ย
จ้ะ
ท่อนนอนหรือท่อนตั้ง
มึงก็หาแต่ของแสลงอีห่านี่
ก็อยากให้รู้เนาะ
เอาอันนอน
ถ้าต้นอ่อนมันก็ โงย
เออ
แต่ถ้าต้นแข็งแล้วมันก็ตั้ง
แม่งก็พูดถูกหมาไหนก็พูดได้
แล้วตกลงให้เอาท่อนไหน
เอาท่อนนอน
เอาท่อนน้อย
อันนั้น มันพืชล้มลุก
เออ
ไอ้คนเดินดีๆนี่
โอ้ยแกก็พูดมาได้เนาะ
ไปเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม้ที่หนุนหัวเนี่ยเหรอ
ก็นั่นแหละ
แกสามคนนี้มีปัญญาเอาเลย
ทำไม
ผมกลัวมันเนาะ
กลัวเหรอ นี่แกจะบ้า
ทำไม
สามคนเนี่ยมันสมองไม่มีหรือยังไง
ทำไม
ก็หาไม้อะไรเนี่ยนะที่มันเหมือนกันแล้วก็ไปเปลี่ยนไงแล้วก็เอาไม้นั้นมา
แกออกความคิดมึงก็ทำด้วยอะไร
อ้าวเรื่องอะไรจะทำก็บอกความคิดให้ไปแล้วทำไม่ได้ก็ไม่มีปัญญาหรือไง
แล้วมึงจะไปไหนนักหนา
ก็ให้แกไม่เปลี่ยนเอง
เอาไม้ละนาด
ไม่ เฮ้ยเดี๋ยวละนาดรูปหล่อเขาจะตีไม่ถูก เอ๊ะ ไปเอาเองก็แล้วกันฉันจะรีบไป
ไปไหน
จะรีบเข้าเมืองไง
ไปทำไม
แต่งเนื้อแต่งตัวเป็นเจ้าสาวแต่งงานกับตระกูลเทพนรังสรรค์
โอ้
เอาเองแล้วกัน ไปนะ
มาบอกแค่นี้
ให้เอาท่อนนอนเนาะถ้าเอาท่อนตั้งพอว่า
หานี่แม่งตายอดใจอยากมาตั้งไหน
คุมก็มืดคืน
ตายเป็นตาย
เอาไง
ตายเป็นตายค่อยๆเด้อ
ลบๆนะ ขู่ก็ตายเมื่อคืนนี้
แม่มึงไม่กลัวนี่คนที่ตายนี่โอ้
ตายที่เป็น เอาออกมา เอาออกมาค่อยๆ
โอ้ยแกก็แจ๊กอะไร
กำลังใจ เอาถือไว้หาอะไรมาแทน
มึงถือมาทีไอ้ป้อ
เอาถือไว้
ถือนี่
มึงระวังนะโคนชี้ตายนะ
เอา
เอาม้วนตัวไว้
มึงระวังมึงจะโดดมา
โอ้ย
เอาเนี่ยเอานั่นแทน
เอานี่เนี่ย
เอา
เอามันก็ตั้งแม่มเถอะ
เอานั่นแทน นั่น เอาพานมา
พันทองพันทอง
พานทองมา เอามา
พานทองก้องฟ้า
โอ้ตายแล้ว
เฮ้ยไปเอา
มา
ปล่อยไม่ได้ถ้าตกมันตื่น
เอามึงก็เอาขาหนุนไว้ทั่ว ไอ้เนี้ยวัวบ้าโง่
เออ
เอาขาไว้
แค่นั้นแหละก็จบแล้ว
เออ มึงก็มาซะตัวที่นี่
ไปจะรีบไปเร็วๆ
แล้วขากูแล้ว
ขาเดียวที่ใจเลยมัน
กูจะไปเอากันไหนนั่นสองขาก็ยังเคอยู่เนาะ
เอามึงเร็วๆเนี่ยมันจะช้าเนี่ยเร็วๆ
มาเถอะ มา
แม่งเธอเอากูปล่อยแม่งตื่นเป็นตื่น
โอ้โหตกเก่งซะเนาะโอ้โอ้
หนึ่งสองสาม
โอ้อ้าวเฮ้ยไม่ลงไป
ไป ไปไปไปรีบไป
ถือไม้มาถือไม้มา
ว่านอนหนุนพานอยู่ทำไมมันปวดต้นคอวะ ไม้เท้าเรายังอยู่ไหม อ๋อ ยัง นี่เราศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้นเชียวหรือ ที่ตอนนอนไม้เท้าเรามันเป็นป่องๆแล้วตื่นมามันกลายเป็นบักวะ หาย แม่ผู้ทรงศีล ยังโดนต้ม เป็นห่วงแสงโซ ลูกสาวเรา จะแพ้เช่นใด ไหนเรา จะตามดู ขี่ไม้เท้าไป